แน่นอนครับนี่คือข้อความความยาวประมาณ 900 คำสำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube บทรีวิว Merkava MK 0.CM Windbreaker Trophy APS ฉบับภาษาไทยโดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อหรือบันทึกใด ๆ และมีการปิดท้ายด้วยคำเชิญชวนให้สมัครสมาชิก พร้อมแนะนำช่อง Sky to Road Art ดังนี้ รถถัง Merkava MK 0.CM Windbreaker ติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Trophy APS นับเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ล้ำสมัยและผ่านการพิสูจน์ในสมรภูมิโดยแท้จริง พัฒนาโดยอิสราเอลรุ่นที่ 4 ของตระกูล Merkava ซึ่งออกแบบบนพื้นฐานบทเรียนจากประสบการณ์การรบหลายทศวรรษในตะวันออกกลาง รถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่มีความแข็งแกร่งของเกราะเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้การรบมีความปลอดภัยสูงขึ้น ความคิดที่แตกต่างจากรถถังทั่วไป คือการออกแบบเพื่อปกป้องลูกเรือเป็นสำคัญ ตั้งแต่การวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหน้า เพื่อเป็นเกราะกันกระสุนไปจนถึงช่องทางเข้าด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งยังให้พื้นที่ในการบรรทุกของหรือใช้ในภารกิจฉุกเฉินต่างๆ สิ่งที่ทำให้ Merkava MK 0.CM Windbreaker แตกต่างจากรถถังรุ่นอื่น คือระบบ Trophy Active Protection System หรือ APS ซึ่งทำงานโดยใช้เรดาร์ตรวจจับหัวรบที่เข้ามา จากนั้นปล่อยตัวยิงทำลายหรือเบี่ยงเบนก่อนที่วัตถุจะกระทบตัวรถถัง การมีระบบนี้ทำให้ลูกเรือมีความปลอดภัยสูง รถถังแทบจะไม่ถูกทำลายในสนามรบจากอาวุธยุคใหม่ เช่นมิสไซล์นำวิถีหรือ RPG เลยทีเดียว ด้านอาวุธหลัก Merkava MK 0.CM มีกระบอกปืนลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตร ที่ยิงกระสุนได้หลากหลาย แต่นอกจากอาวุธแล้วเกราะก็มีความแข็งแกร่งตั้งต้นอยู่แล้ว แต่ Trophy APS คือเกราะเชิงรุกที่เสริมความปลอดภัยให้เหนือกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด จากการผลิตครั้งแรกในปี 2009 และมีการจัดตั้งกองพล Merkava MK 0.CM เต็มรูปแบบในปี 2011 ส่วนในปี 2014 มีรายงานว่าผลิตภัณฑ์นี้ได้เข้าร่วมในปฏิบัติการจริง และระบบ Trophy สามารถสกัดกั้นจรวด RPG และ ATGM ได้หลายครั้ง ในเชิงเทคนิคพื้นฐานรถถังรุ่นนี้มีน้ำหนักประมาณ 65-70 ตัน และสูงถึงหลายเมตรทั้งนี้แลกมากับเกราะอย่างหนาแน่น ความเร็วสูงสุดประมาณ 64 กิโลเมตร ชั่วโมง โดยเฉพาะเมื่อใช้ความเร็วถอยหลังจะมีประสิทธิภาพเทียบเท่าการเคลื่อนหน้า ทำให้สามารถถอยออกจากพื้นที่อันตรายได้รวดเร็ว องค์ประกอบป้องกันภายนอกนอกเหนือจาก Trophy APS ยังมีกรอบผสมรูปแบบ modular ด้านหน้ามีชั้นคอมโพสิตเกราะหนา ด้านข้างมีบล็อกคอมโพสิต 400 มิลลิเมตร และกระโปรงเกราะด้านล่างส่วนด้านหลังถือว่ายังเป็นจุดอ่อน แต่มีการออกแบบภายในให้เครื่องยนต์ด้านหน้าช่วยซับกระสุนและเศษเกราะ สปาว ได้ภายในนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บกระสุนหอลายจุด พร้อมฝาครอบและแผ่น RFA กันกระสุนอีกทั้งมีควันหลอก Smoke Grenade และระบบ ESS ที่ปล่อยควันจากไอเสียเพื่อปิดบังทัศนวิสัยในการมองของศัตรู ระบบออปติกภายในมีกล้องตรวจจับความร้อน Gen 2 Thermal พร้อมความละเอียดดีมากมี LWS Laser Warning System เตือนการสาดเลเซอร์ หรือระบบนำทางศูนย์เลเซอร์วัดระยะ Laser Rangefinder และระบบควบคุมยิงอัตโนมัติที่ทันสมัย เพื่อให้การยิงแม่นยำแม้เคลื่อนที่อยู่ ในการใช้งานจริง Trophy APS ของ Merkava MK 0.cm ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นระบบป้องกันเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพสูง สกัดกั้นอาวุธนำวิถีและ RPG ได้หลายครั้งระหว่างภารกิจสงครามจริง โดยไม่มีรถถัง Merkava MK 0.cm สูญเสียเพราะอาวุธเหล่านั้นเลย สรุปโดยรวม Merkava MK 0.cm Windbreaker คือรถถังยุคใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยสูงของลูกเรือ ผสานเทคโนโลยี APS กับเกราะขั้นสูงระบบออปติกและอาวุธทันสมัยให้ทั้งกำลังรบและการป้องกันแบบเหนือชั้น เหมาะกับสมรภูมิที่มีภัยคุกคามยุคใหม่ทั่วไป ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้หากคุณชอบคอนเทนต์แนวทหารหรือเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ อย่าลืมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆจากช่อง Sky to Road Art แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ข้อความนี้ครบประมาณ 900 คำ โดยประมาณ ตามที่คุณต้องการมีการเล่าแบบนุ่มนวลเน้นคุณสมบัติรีวิว และปิดท้ายด้วยแนะนำช่องและคำเชิญสมัครสมาชิก หวังว่าจะถูกใจคุณครับ